มาเบิ่งไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยเฮ็ดราดหน้าเนาะค่ะ ป้าอ้อยก็เฮ็ดง่ายง่ายเนาะจ้ะ บ่มีอิหยังมากมายเนาะจ้ะ เบิ่งกันไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยสิเฮ็ดน้ำข้นข้นเหนียวเหนียวเนาะจ้ะ ก็ตีไข่ตีแป้งไว้เรียบร้อยเนาะจ้ะ หมูป้าอ้อยก็หมักไว้แต่เมื่อวานเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งกัน น้ำก็เดือดแล้วป้าอ้อยเอาหมูลงแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวต่อไปป้าอ้อยก็จะเอาผักลง แล้วก็จะเอาไข่เทลงเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าจับกล้องมือหนึ่งเนาะจ้ะ ต้องหยุดกล้องไว้ก่อนแล้วค่อยเทไข่เอาผักลงเนาะจ้ะเนาะ ก็เบิ่งป้าอ้อยเฮ็ดคนไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ เฮ็ดแซ่บแซ่บนำกันเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ เบิ่งไปนำกันเนาะจ้ะ เป็นตากินบ่จ้า เฮ็ดป้าอ้อยก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกจ้ะ ของพวกนี้ป้าอ้อยก็บ่ถนัดเนาะจ้ะ อยากจั่งใดก็เฮ็ดไปจั่งซั้นเนาะจ้ะ มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนมากินนำกันกับป้าอ้อยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆตามสไตล์ป้าอ้อยเองเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ เนาะ น้ำข้นๆเลยจ้ะ เพราะใส่ไข่ไปสองฟองใหญ่ๆเลยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็เนื้อหมูป้าอ้อยก็ได้หมัก มือป้าอ้อยก็เต็มหน้ากล้องเลย เพราะบ่ค่อยถนัดเนาะจ้ะ จับกล้องมือหนึ่ง แต่ป้าอ้อยก็จะเทแป้งลงไป แต่ว่ามันจะหลุดมือก็ต้องวางก่อนเนาะค่ะเนาะ เทแป้งลงไปกันเหนียวๆข้นๆเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็ขอบคุณหลายๆกำลังใจที่มีให้ป้าอ้อยเนาะจ้ะเนาะ คนติดตามเพิ่มก็มีเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็ได้เทแป้งลงไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ป้าอ้อยก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้ะที่ยังบ่ลืมป้าอ้อยเนาะจ้ะ เพราะโดนๆป้าอ้อยลงคลิปเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งโลดจ้ะ ป้าอ้อยเฮ็ดเหนียวๆ ใส่แป้งหลายเกินไปหรือเปล่าก็บ่รู้เนาะจ้ะเนาะ เต็มกระทะเลยมากินนำกันกับป้าอ้อยเด้อ ที่แรกเฮ็ดน้อยๆเนาะจ้ะ พอใส่ลงไปอันนั้นอันนี้เข้าไปแล้วก็เต็มกระทะเลย โอ้ ตาแซ่บ ป้าอ้อยใส่แป้งข้าวโพดเนาะจ้ะ เฮ็ดราดหน้าเขาบอกว่ามันจะบ่คืนโตง่ายเนาะจ้ะ ถ้าใส่แป้งข้าวเหนียวแป๊บเดียวมันก็เป็นน้ำ ถ้าเราเซากินเนาะจ้ะ ก็เลยใส่แป้งข้าวโพด น้ำเหนียวๆ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังมากมายหรอกจ้า ป้าอ้อยก็หาแนวอยากแนวกิน วันนี้วันอาทิตย์เนาะจ้ะ หยุดงาน เออ น้ำเหนียวๆข้นๆ แซ่บๆเนาะจ้ะ มาแซ่บไปนำกันเด้อซุคน กับข้าวของเราก็มีต้มไส้หมูเนาะจ้ะ ต้มไส้หมูจิ้มแจ่ว อันนี้เป็นของกินเล่น แต่ป้าอ้อยบ่กินข้าวดอกมื้อนี้คือสิกินราดหน้านี่แหละ เบิดมื้อเลย ไอ้ข้นมันข้นไข่คักโพด ป้าอ้อยใส่ไข่หลายเนาะจ้ะเนาะ มันเลยข้นไข่ เดี๋ยวน้ำมันขาวป้าอ้อยสิเอาซีอิ๊วหวานใส่จักหน่อยให้มันเป็นสีเนาะจ้ะ ให้มันมีสีสันจักนิดจักหน่อย น้ำซุปป้าอ้อยก็ใส่คนอร์เนาะจ้ะ คนอร์ก้อนหนึ่ง กับซีอิ๊วแค่นั้นเอง เพราะว่าจั่งใดเราก็ต้องมาปรุงพริกน้ำปลาชูรส เอ้ย ชูรสก็ใส่อยู่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าเราต้องมาปรุงน้ำปลาน้ำตาลเหมือนปรุงก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็เลยบ่เฮ็ดเข้มข้นปานใดเนาะ ส่วนเส้นป้าอ้อยก็ผัดใส่น้ำมันซื่อๆนี่แหละ บ่ได้ใส่อิหยังเนาะจ้ะ แซ่บๆ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนหน่อยเด้อจ้า ป้าอ้อยก็บ่มีหยังหลาย ป้าอ้อยขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้เราเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ